นะครับ หลาย ๆ พืช
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไม้ผล ไม้แก่โคกระบือสุกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี หลวงพ่อเกิดพระขลัง
2565 นะคะรวม
แสนแปดหมื่น
เสริมได้ มีความรู้ สามารถวางแผนการผลิต เข้าถึงปัจจัยการผลิต บริหารจัดการความเสี่ยง และสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร
ผู้แทนธงซึ่งสีสีนี้นะครับจะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งขอกล้องนี้นะแป๊บหนึ่งนะคะ
ห้าขอเสียงปรบมือนะครับ
ของเพลงตัวแทนนะคะ สถานของนะคะ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
สีแสดสถาน เขียวค่ะเดินตรง
บรรจุภัณฑ์ต่างๆ เนี่ย
ไงที่ให้ให้ต้นมันสมบูรณ์ครับช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยใส่ใส่เพื่อเร่งให้มันเป็นกลางวันทั้งหมดทั่ว
นะครับ แล้วก็มีเกอร์นะครับ ใช่ไหมครับเราเลยนะครับเนนี้กันนะครับแต่ก่อนเนี่ยต้องมาสับเบรกเกอร์ถ้ามือมีแบ่งโซนไหมนะครับหรือว่าให้น้ำได้หลายๆอ่าเดี๋ยว
หวานแมลงอะไรเงี้ยค่ะ คือเราใช้เอ่อ
ส่วนปลาเพื่อให้น้ำแต่ละโซนครับปริมาณการไหลแรงดันของปั๊มนะครับ
มีทราบไหมคะว่าใช้
เป็นส่วนหนึ่งที่มาลดต้นทุนด้านแรงอย่างเงี้ยสามแรงขึ้นไปนะครับแนะนำแบบพืชเซนเซอร์ และระบบ
หมายถึง 18 ถึง 22 เราถึงจะ